โดนแล้วโดนแล้ว ปลา ปลาหรืออีหยัง โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โอ้โอ้อย่าหลุดเลย โดนแล้วครับโดนแล้วอ๋อ ยกเลยโอ้ มาลงท่าพี่ครับ หนาวหนาวแล้ววะ เอ้ย นี่ลองไหมลองไหมว่าท่านได้ปลาอยู่ เออสิบ่มีบ่มี โอ้ ใช่ เหยื่อปักนี่นะครับ หลอกไม้อยู่ หลอกไม้ท่านได้ปลาอยู่ มีเจิม มาเจิมเลย หมานไหมเนาะมา โดนแล้วโดนแล้ว ปลา ปลาหรืออีหยัง โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โอ้โอ้อย่าหลุดเลย โดนแล้วครับโดนแล้วอ๋อ ยกเลยโอ้ แตกแล้วแตกแล้ว โอ้ย แน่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  แตกแล้วครับ หมานอยู่หมานอยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ กระสูบสายทอดครับนี่3 นิ้ว อ๋อโอเคโอเค <laughs> ใส่ถุงก่อนครับ <laughs> โอ้ยกระสูบหน่อย สูบสายทอด เดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ กระสูบ ตัวแรกของจากหลายอาทิตย์ สูบใส่ทอด <laughs> ก็ได้อยู่ครับ เอา แตกแล้วแตกแล้วไปครับผม ใส่ถุงก่อน